มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภายหลังที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนในแวดวงสังคมและการเมืองไทยอย่างมาก ในช่วงคืนที่ผ่านมา ยังมีเจ้าหน้าที่จากกัมพูชาออกมาเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันนะคะ ล่าสุดค่ะ เจีย ธีริศโฆษกประจำตัวสมเด็จฮุนเซนระบุผ่านทางโซเชียลว่า ประเทศไทยไม่เคยเกรงกลัวกัมพูชาถึงขนาดนี้มาก่อน ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่เคยมียุคใด ที่ประเทศไทยเกรงกลัวกัมพูชาเท่ากับยุคของสมเด็จเตโชฮุนเซน และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต หากคุณศึกษาประวัติศาสตร์ คุณจะพบว่าอดีตผู้นำกัมพูชาบางคนถูกสยามใช้ประโยชน์ด้วยซ้ำ นอกจากนี้เจียธีริศยังตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่เกิดข้อพิพาทเรื่องพรมแดนระหว่างกัมพูชากับไทย เขามักได้ยินสมเด็จฮุนเซนเน้นย้ำว่าพราดอนภาพเป็นสิ่งหนึ่ง แต่ดินแดนเป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยของชาติ ทั้งสองสิ่งนี้ไม่ควรปะปนกับสนกัน และประเด็นเรื่องอาณาเขตไม่ควรดูถูกหมิ่นหรือว่าถูกรุกราน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ